ผมกลับมาแล้วครับ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอ
อือหือ ทำไมมันเค็มอย่างเงี้ย
โบ๊ท วันนี้แกอยู่กินข้าวบ้านด้วยเหรอ
อืม
ไหนแม่ลองชิมดูสิ
ไหนๆทุกคนก็มากันครบแล้วอาหารก็ครบแล้วงั้นเรากินข้าวกันเลยนะคะ
ก็ไม่เห็นเค็มนะ รสชาติของแต่ละคน ชอบไม่เหมือนกันหรือเปล่า
นี่พี่ พี่ก็ทำอาหารมาตั้งนานแล้วอะนี่พี่ไม่รู้อีกเหรอว่าผมไม่ชอบกินเค็ม
ชบา คราวหน้าคุณก็ระวังด้วยนะ
งั้นลองชิมนี่ดูลูก
อืมก็มีแต่แม่นี่แหละครับ ที่เข้าใจผมอะ
ชบา คุณช่วยไปซื้อเบียร์ให้ผมหน่อยสิ
แต่คุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์นี่
พี่ผมบอกให้ไปซื้ออะก็ไปซื้อเถอะจะช้าอยู่ทำไมอะ
ค่ะ
เห็นเลย
พี่โก พอแล้วพี่ เดี๋ยวก็เมาหรอก
เมาก็เมาดิ
เมางั้นเหรอ โบ๊ท ถ้าพี่เมาอ่ะพี่ยังเป็นพี่ชายแกอยู่ไหม
มันก็ต้องเป็นอยู่แล้วดิพี่
วันๆน่ะแกอยู่แต่บ้าน ไม่ช่วยงานยังไม่พอยังมาบ่นนู่นบ่นนี่อีก ทำไมแกไม่ไปทำเองอ่ะ เขาเป็นภรรยาของพี่ไม่ใช่แม่บ้าน
พี่โก พอแล้วพี่เมาแล้วนะเนี่ย
ที่รักพี่ไม่ได้เมาหรอก โบ๊ท แกรู้ไหมว่าพี่สะใภ้แกตัวคนเดียว เขาจากบ้านมาไกลมาอยู่ในที่ที่เขาไม่คุ้นเคย ก็เหมือนคนที่ไร้ญาติขาดมิตร แล้วต้องมาแคร์ความรู้สึกของคนที่บ้าน กลัวคนที่บ้านจะไม่พอใจอีก
โกแกหยุดพูดได้แล้ว
แม่ครับ ผมรู้นะแม่ ว่าแม่กังวลใจ กลัวว่าลูกสะใภ้คนนี้จะไม่ดี แต่แม่วางใจได้เลยนะครับ ว่าลูกสะใภ้คนนี้ไม่ทำแบบนั้นแน่นอน และผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าต่อไปนี้ใครทำให้ภรรยาของผมทุกข์ใจหรือไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือคนนอกบ้านหรือตัวผมเอง ผมไม่ให้อภัย และผมก็หวังว่า แม่คงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหมครับ
พี่โก พอได้แล้วพี่เมามากแล้วอะไปไปนอนเถอะไปนะเดี๋ยวหนูพาไป
พี่ไม่ได้เมา
คุณฟังฉันนะ ไปนอนเถอะ เชื่อฉันนะคะ
แม่ ดูพี่โกพูดดิ ทำไมถึงเข้าข้างพี่สะใภ้ขนาดนั้นน่ะ
แกหุบปากไปเลยนะ รีบกินเข้าไปซะกินเสร็จแล้วเอาจานไปล้างด้วยล่ะ
แต่แม่
คนเราอยู่บ้านเดียวกันน่ะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ใครคนใดคนหนึ่ง โบ๊ท แกฟังแม่ให้ดีๆนะ สมัยเนี้ย การที่จะหาสะใภ้ที่ดีๆรักและดูแลบ้านสามีอย่างดี มันหาไม่ได้ง่ายๆนะ ในเมื่อบ้านเราอ่ะได้คนที่ดีๆมาแล้วอ่ะเราต้องรักและเห็นใจเขาด้วย
ครับ
รีบกินแล้วก็ไปล้างจานด้วยล่ะ
ได้ครับ
พี่โก บอกแล้วไงว่าอย่าดื่มก็ยังจะดื้อดื่มอีกรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยว่าพูดอะไรออกไปบ้างอะ
ชบา ผมรู้นะ ว่าตั้งแต่ที่คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณทุกข์ใจและไม่สบายใจมาก แต่ต่อไปนี้อ่ะ คุณวางใจได้เลยนะ ว่าคนที่บ้านน่ะ จะเห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้น
ขอบคุณนะคะ